สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มาแล้วครับผม อะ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  เอ้าเอ้าเอ้าโดนหน้าตัวเองไหมครับ
อืม
โดนหน้าตัวเองไหมครับมันเป็นน้ำเกลือปะ เป็นน้ำเกลือ
แม่
มันเป็นน้ำเกลือครับผมมันเป็นน้ำเกลือครับผม
มันลึกน้องไปไม่ได้
เรียกแอนแล้วแอนแอนมาเล่นน้ำแอน
น้ำเข้าตาลูก ป้าแอนเป็นโรคกลัวน้ำไม่กล้าลง
ดูดู
โรคแปลกๆโรคเหมือน
พี่ตั้นด้วย อันหนึ่งสองสามอ้ายยา พี่ตั้นพี่ตั้นมาแล้วพี่ตั้นมาแล้ว พี่ตั้นมาแล้วครับ พี่ตั้นมาแล้วครับพี่ตั้นมาแล้วครับ มีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลย
มาตรงนี้
มีเพื่อนเล่นอำซ่อนแต่ขาเพื่อนนี่ขาอาเซีย ขาอาเซีย
อืมอืม
อุ้ยโดนพี่โดนพี่ครับโดนพี่ครับ โดนพี่ครับโดนพี่ครับ
ไอตามาตรงนี้มาดูตรงนี้ ไอตามานี่
มันเลิกที่ผมลานอย่างนี้ไง อืมโอเค bye bye ก่อน bye bye
bye bye ทุกคน
bye bye เอฟ
bye bye ก่อนลูกพี่นิว
ซีก่อน bye bye พี่ตั้นพี่ตั้น
bye bye พี่ตั้น
bye bye
bye bye เดี๋ยวเจอ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ